ผมไม่มีลูกครับแล้วผมก็วางแผนในเรื่องการเงินไว้เรียบร้อย ใช่คือผมจะรู้ว่าในปีหนึ่งอ่ะผมต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่ แล้วผมจะเกษียณอายุเท่าไหร่แล้วพอผมเกษียณนะผมอยากทำอะไรบ้างในช่วงเวลาที่ผมเกษียณแล้วอ่ะผมจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ แล้วในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็มีการซื้อประกันเอาไว้เพื่อรออนาคตเรียบร้อย
ไปข่าวหนึงดีกว่านะครับท่านนี้ก็เป็นนักแสดงหนุ่มซึ่งแต่งงานกับคุณนุ่นไง
ค่ะ อ่า
นุ่นนะ น้องท็อปพิพัฒน์ของเรานะครับก็ยังบอกนะครับไม่เปลี่ยนใจ
ค่ะ
คือก็ยังไม่มีลูกเหมือนเดิมนะครับไปฟังเขาให้สัมภาษณ์กันดีกว่าครับ
อืม ค่ะ
ผมไม่มีลูกครับแล้วผมก็วางแผนในเรื่องการเงินไว้เรียบร้อย ใช่คือผมจะรู้ว่าในปีหนึ่งอ่ะผมต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่ แล้วผมจะเกษียณอายุเท่าไหร่แล้วพอผมเกษียณนะผมอยากทำอะไรบ้างในช่วงเวลาที่ผมเกษียณแล้วอ่ะผมจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ แล้วในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็มีการซื้อประกันเอาไว้เพื่อรออนาคตเรียบร้อย แล้ว ใช่ ใช่ผมรู้สึกว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญ แล้วถ้าเกิดเราอยากที่จะ มีชีวิตหลังเกษียณที่มัน happy ครับณวันนี้ต้องทำอะไรบ้างก็เลยทำให้เรารู้ว่า ปีหนึ่งอ่ะต้องทำอะไรแล้ว ให้ได้เงินประมาณเท่าไหร่แล้วพอได้เงินประมาณเท่านั้นผมก็พอแล้ว
อ่า
ใช่
วางแผนไว้ว่าเกษียณตอนเมื่อไหร่อ่ะพี่ท็อปอ่ะกับพี่นุ่น
ของผมเนี่ยประมาณแบบ65
อ่า อุ้ย
ใช่ <laughs> อีกพักใหญ่แต่ปีนี้ผมก็40กว่าแล้ว ผมก็คิดว่าผมอาจจะทำงานแล้วตอนนี้ผมก็ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นงานที่รักด้วยอ่ะ แต่ผมไม่เปลี่ยนใจแล้ว เหมือนกับผมทำเรื่องสิ่งแวดล้อมอ่ะในวันที่ผมเลือกว่าผมสนใจเรื่องนี้ ผมทำเรื่องนี้จริงจังมาเรื่องเดียวเลยอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ผมตัดสินใจอะไรก็เหมือนกับเราคิดมาทั้งหมดดีแล้วอ่ะวันนี้ก็เลยคิดว่า เรื่องลูกที่ ได้ถามกันมาตลอดอ่ะผมไม่เปลี่ยนใจแล้วคิดว่าคงจะไม่เปลี่ยนใจใช่ผมวางแผนมาแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเด็กอ่ะไม่ได้ควรที่จะต้องแบบมีหน้าที่ต้องมาเลี้ยงผมตอนแก่อะ คือผมว่ามันดูแล้วแบบเหมือนผลักภาระเกินไปอ่ะ ผมคิดเองนะแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะมีลูกเพื่อหวังว่าจะให้เขามาเลี้ยงเราตอนแก่ผมว่าคงไม่ใช่
อืม
เคยสังเกตไหมบางคนที่เขามีความพร้อมมากๆนะเขาคิดอีกมุมหนึ่งเลยนะ
ใช่คิดอีกมุม
เขาไม่อยากผลักภาระ
ถูกต้อง
ไปให้เด็กนะครับแล้วก็เขาวางแผนกันแล้วอยู่กัน่สองคนตายายเขามีวิธีคิดแล้วก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
ใช่ ใช อืม เดี๋ยวนี้มันมีบ้านอนุเคราะห์ช่วงแบบว่าแก่ตัวไปถ้าเรามีตังค์เราก็ไปอยู่ที่นั่นก็ได้
อืม ใช่ฉันก็ไปอยู่ที่นั่นแหละ
จริงหนูก็คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งถ้าหนูมีลูกมานะสักแบบว่า60ไปนะหนูจะไม่ให้ลูกลำบากเลยหนูจะไปนู่นเลยอยู่บ้านคนชรา
เออ เอาเธอไม่ต้องรอ60หรอกลูกไม่เอาเธอตั้งแต่เธอ <laughs> พอลูกมันพูดได้แล้ว
พี่ชายไม่ได้สิ